ตอนช่วงที่ปี 2020 เนี่ย นะครับเรามีการสำรวจตัวเองเราตกใจเหมือนกันนะว่าเราเป็นองค์กรที่เราผลิตคาร์บอนไดออกไซด์แสนสิริเราโดนประมาณ2ล้านตันต่อปี พูดถึงอสังหาผมคิดว่าตอนนี้อสังหาหลายเจ้าเนี่ยหลายคนทำเรื่องเกี่ยวกับ CSR เมื่อก่อนตอนนี้หลายคนก็เริ่มมาทำเรื่อง green ผมคิดว่าอสังหาเป็นธุรกิจหนึ่งที่ทุกคนก็เริ่มเพราะว่า ต้องบอกว่ามันเกิดจากแรงกดดันจากลูกค้า ลูกค้าหลายคนเลือกสินค้า เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนดี เขาเลือกสินค้าเขาซื้อสินค้าเพราะเขารู้สึกว่าสินค้าที่เขาซื้อไปเนี่ยไม่ทำลายโลกในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้ sustainability เรามีคำหนึ่งเราใช้คำว่า ESG นะครับเพราะว่า2เป็นอย่างเงี้ยมันเป็น guideline มากกว่า sustainability เป็นภาพใหญ่ ESG E มาจาก environment ถูกไหมครับ S มาจาก social G มาจาก governance governance หรือว่า economy ก็แล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็น guideline ในการวางและเป็นวางแนวคิดในการที่จะทำให้เราเข้าไปสู่ในการทำเป็นองค์กรที่ยั่งยืนได้อย่างไรความยั่งยืนของเราเนี่ยเราดำเนินการธุรกิจในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยเราใช้ ESG E ตัวแรกเรื่องสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ ต้องเรียนให้ทราบว่าแสนสิริเราเองก็เป็นองค์กรหนึ่งที่สร้างมลภาวะเพราะว่าอะไรอสังหาเราทำที่อยู่อาศัยเราต้องก่อสร้าง เราต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับแล้วสร้างบ้านเสร็จเราส่งมอบให้ลูกค้าลูกบ้านเข้าไปอยู่ในบ้านต้องใช้พลังงาน นะครับเกิดขยะเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้มันสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมหมดเลยพูดเรื่อง ESG ละนะครับเรามี target ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Net Zero นะครับเราเข้ามาจริงๆเราเริ่มทำตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะตอนนั้นมี COP26 นะครับที่จุดประกายให้เราปี 2020 เราก็เริ่มสำรวจตัวเอง นะครับเราใช้เวลาสำรวจตัวเองเกือบ1ปีใช้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามานั่งดูร่วมกับเราจนกระทั่งเรารู้ตัวเองแล้วว่าเอ๊ะเราเป็นองค์กรที่ทำลายสิ่งแวดล้อมขนาดไหนต้องบอกทุกองค์กรทำลายสิ่งแวดล้อมหมดทำมากทำน้อยนะครับมีหลักในการคิดต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในปี 2021 เราก็เริ่มตั้ง Net Zero ภายในปี 2050 นะครับอันนี้ก็เป็นจุดมุ่งหมายของเรานะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราเองก็มีแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาว นะครับ 2022 เราทำเรื่อง Zero Drop Out นะครับแล้วก็ 2023 เราก็ดูเรื่องเนี้ยเราก็ต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่องเกี่ยวกับ Net Zero เรื่อง Climate Change เรื่อง Disability นะครับเรื่อง Green Living Green Cement Fiber Fence ต่างๆพวกนี้คือองค์ประกอบที่เราทำมาเรื่อยๆตลอดเวลาเลยนะครับโดยมีแกนหลักก็คือเรื่องของ ESG ยกตัวอย่างอย่างปีนี้เนี่ยเราต้องการที่จะลดคาร์บอนนะครับรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดตัวเลข 16% นะครับให้ได้ 16% นะครับแล้วก็ลด waste ใน site ลงให้ได้มากกว่า 77% ใช่ไหมครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการใช้ Green Material อีก 62% อันนี้คือปีนี้ต้องทำเรื่องนี้ให้ได้แล้วค่อยๆเพิ่มอัตราส่วนเหล่านี้เพิ่มขึ้นไป เพราะฉะนั้นเป้าหมายเราคือภายในปี 2050 เราต้องลด2ล้านนี้ให้ได้ให้เป็นศูนย์ซึ่งวันนี้เราก็เดินทางมาละนะครับเราเดินทางมาได้
มันเป็นไปได้ไหมคะว่า
เป็นไม่ได้ครับ เรามี 3 แกนหลักๆ เรื่อง Green Construction เราทำยังไงที่จะทำการก่อสร้างเราให้เป็น Green ได้ เราทำโรงงาน Precast มาเนี่ย นะครับ 10 ปีได้ละนะครับโรงงาน Precast นี่ลงทุนไปประมาณเกือบ 3-4 พันล้านนะครับเหตุผลหนึ่งที่เราได้อะไรเกิดขึ้นมานะครับ ทุกวันนี้ waste จากการก่อสร้างนะครับเรียกว่าแทบเกือบเป็นศูนย์ Green Procurement นะครับ Green Procurement เนี่ยก็คือเรื่องของการที่เราใช้วัสดุอะไรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นะครับนอกเหนือจากการออกแบบที่ดีละก่อสร้างที่เป็นระบบเรียบร้อย โดยไม่มีเกิดความสูญเสีย supply chain เรานะครับเราคุยกับ supply chain เราตอนนี้เรามีประมาณสัก 4,000 เจ้า สิ่งที่จะทำได้ให้มัน green ได้ เราต้องคุยกับ supply chain ทั้งหมดเลยนะครับว่า supply chain ต่างๆเนี่ยเขาทำยังไงนะครับเรามีการจัดสัมมนา เรามีการให้องค์ความรู้ ให้เขามีความรู้สึกว่าเอ้ยการที่เราทำอะไรเพื่อสิ่งแวดล้อมในเรื่อง green เหล่านี้เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจาก supply chain เราด้วย ให้เขาไปกับเรา เราเดินคนเดียวเราไปไม่ได้ เรื่อง social change นะครับเราก็มีนะครับ criteria ของเรานะครับเราจะทำเรื่อง DEI นะครับ diversity นะครับ equality นะครับ inclusive นะครับผมพวกนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็อยู่ในองค์กรเราที่เป็น guideline ในแง่ของการทำนะครับ เรื่องความเท่าเทียมเราเชื่อในเรื่องของการสร้างให้คน ไม่ได้ทำเพราะว่า สังคมบังคับ แต่เราทำเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำและเป็นสิ่งที่ดีที่ควรจะทำให้กับสังคม นี่คือสิ่งที่เกิด DNA ภายในองค์กรเรา นะครับ